เฮ้ยเอามาแล้วเฮ้ย <chuckles>
ดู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 โอ้โหดีขึ้นกว่าของก่อนเลยของก่อนไม่ค่อยแย่หรือของกูแย่เองวะ
Intel นะเนี่ย
ไปตรวจไป interact ของได้เพราะกูเป็น ghost ไว้ครับ
แล้วมาเล่นยังไงอ้าว
เอ้า
เอาเฮ้ยอะไรอ่ะไอ้แค่เอาปืนออกมา
เอ้า
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะกูไม่ทำอะไร
แคนแค่มันโทรหาเรายิงมันดิแคนยิงมันดิ ยิง
ยิงกัน ใครก็ได้เอ ไอ้นั่นให้หน่อย คากาศ
เอาปืนเอาปืนออกเอาปืนออกมาแล้วเหรอ
มามามา โอเค
เข้าหน้าต่างไม่ได้
โอเคมีมีมีโอเคเดี๋ยวกูตอบ
มีมีมี
กูตอบกูตอบ
แอกตอบใช่ไหมโอเค
กำลังใส่ดิวอยู่
เอ้า
เอ้า
อะไรวะ
ไม่ได้เหรออ๋อดิวดิวมันใส่
อะไรวะ เสียงดัง
มันเสียงดังอ่ะ
ดิวแล้วมันแล้วมันรู้เลยเอ้ามัน stealth ไม่ได้ดิบทมาอีกแล้วเดอร์เซาแล้ว
มันกลัวมี sentry อยู่หน้าด้านหน้า
ไม่ไม่น่าไม่รู้อะ
เอ้าเพิ่งซ่อมไปเมื่อกี้พังอีกแล้ว
อย่าฆ่าตัวกันนะ
บึ้ม
ซื้อมาจากประเทศจีนนี่ไงเนี่ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าฆ่าคนอย่าฆ่าคน
ให้สิ่งที่ประเทศจีน
<chuckles> Made in China เฮ้ย sniper โอ้โห sniper
โห
ยิงไม่ได้มันมันมันยิงทะลุออกมาเฮ้ยโกงอ่ะ sniper มันโกง
ไอ้เหี้ยไซเบอร์โกงไอ้สัส โอเค โอ้ยติดศพคนเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมันปิดอ่ะ ไม่ได้ตบคนแค่มันนอนอยู่แค่มัน
อ๋อ
เอออย่าอย่าไปอย่าไปยิงมันนะแค่มันมันไม่ได้ตาย
อู้เกือบสี่แสนนะ ขีนับศูนย์เป็นไง
มันคิดอ้ามาเราฆ่าตัวประกันตายไปคนหนึ่งมั้ง
ขีนับกูศูนย์ เดี๋ยวครับ มีผมจะมา ตรวจ
ฝั่งซ้ายมีกล้องฝั่งซ้ายมีกล้องขวาก็มีกล้องเออปิดครับ เอ้ยเข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้เข้าไปเข้าไปไม่ได้
เนี่ยเนี่ยกด mark ได้กด mark ได้ กด mark ได้ กด F mark
กดไม้ไงกดกดอะไรนะ
F F
เดี๋ยวอ้อมหลังเอ้ยลองดูอ้อมเราอ้อมหลังได้ป่ะ
อืมประมาณทำไมหน้าตัวดูขอดูหน้าตัวคอเราได้ทำไมหน้าเตอร์มันแบบ
ทำไมวิ่งไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
แลบลิ้นวะ
ทำไมทำไมตอนเราใส่เป็น casing แล้วมันวิ่งไม่ได้อะคนปกติวิ่งไม่ได้เหรอ
เออใช่ใช่ใช่คนปกติไม่ได้
รถมาเข้าไปแล้วแหละมันไม่ได้ได้หรอก
โอ้
อ่ะพร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
โอเคนะใส่กลับพร้อมกันหนึ่งสอง
สองสาม
สาม
เอาพี่ไปข้างนอกดิพีทเตรียมในการ control control ข้างนอก
โอเค
อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้ได้เลย
ให้มันลงให้มันลงให้
อ๋อ
อ๋อเนี่ยคนตรงกลางมัน
มันลง
ลงดิลงดิเอามันไม่ลงลงอ่ะช่างดูเอ้า เฮ้ย
มันมีกล้องข้างหน้าด้วย
ลงดิ ลงไม่ลงคนนี้มัน
เอ้างงอะไรลงไปดิเอ้าฆ่าไปเลย
อ่าเออก็มันมันไม่ยอมลงไง <chuckles> ทำไงได้ไม่ยอมลง ลงดิ
มีกล้องมีกล้อง
ลงไม่ยอมลงอ่ะ
ไอ้พวกเนี้ย
ลงลงให้มันลงดิ
ทำไมได้
ก็กดเอแล้วบางครั้งมันก็ไม่ได้อ่ะ
เออบางครั้งไม่ได้
ลงดิเฮ้ย ลงดิเฮ้ยลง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 
อืมคราวนี้รู้หมดแล้ว
ลง
ลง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 
ก็นึงนะมันมีหลายชั้นด้วยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมีมีใครมีเคเบิลอีกไหมอ่ะใครมีเคเบิลอีกไหมอ่ะใครมีเคเบิลมาจับคนด้านนอกหน่อย
มีเคเบิลอีกอันเดียว
ไปไปข้างนอกไปจับคนด้านนอกดิเอ้ยมีตั้งพีมีสามอันไม่ใช่เหรอมันก็พีมีสามอัน
กูมีอยู่ กูมีอยู่ศูนย์พี่มีสาม
เหลืออันเดียวแล้ว
เอามันไม่อัปเดตเหรอเนี่ย
ไม่ไม่มันขึ้นสามทุกอันเลย
โอ
วันนี้ก็เห็นขึ้นสามทุกคนเลย
้ ไอ้ให้มันลงให้หมดดิให้มันลงให้หมดดิให้มันลงให้หมดทำไมเกมค้างเหรอไม่
โห
เออเดิน
ดิเออทำไมแบบทุกคนมันค้าง
เดินไม่ได้เหมือนกันเดินไม่ได้
เราจะ entry point ไหม
ยิงพี ได้ไหมเนี่ยพีทอยู่ไหนพีทพีทอยู่ไหนพีทอยู่ไหน
อยู่ในห้องนี้
ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ๋อพี่อยู่ในโหมด observe ไม่ใช่เหรอ
มันเดินไม่ได้
พีทออกจาก observe ก่อนดิพีทเอ้าเดินไม่ได้
มันออกยังไงมันออกไม่ได้
โอ้ยออกไม่ได้ใช่ <laughs> พี่
มันบั๊ก
<laughs> ไอ้ไงไอ้เหี้ยมากด observe ไอ้เหี้ยมากด observe
อย่าเข้ามาแอกอย่าเข้ามา
มากด
เฮ้ยเขาเสิร์ฟดิ
อย่าโกดอย่าโกดอย่าโกด อย่าโกด
สวัสดีเพื่อน
ยิงมันเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยววันที่เติมกระสุนให้เออยิงกันมา เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วยิงช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย <laughs> โอ้ยโดนระเบิด
ออกแล้วเดี๋ยวเลยพรุ่งนี้
หกโมงหกโมงเองไอ้พิษ
โอ้